หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับเฌอเบลล์มีดดาบไทยนะคะ และก็มีดสวยๆจากช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมีเป็นงานชุดเหล็กตลับลูกปืนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นงานชุดเหล็กตลับลูกปืนทั้งหมดเลยนะ วันนี้มากันถึงเก้าเล่มกันเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้ค่ะจะมีในส่วนของเล่มที่หนึ่งค่ะเป็นงานขัดขาวนะคะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนของเรานะคะสำหรับเล่มแรกค่ะมีความยาว ของใบนะคะอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล และก็กว้าง หนึ่งจุดสอง นิ้วใบด้าม สามจุดเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ เล่มที่หนึ่งให้ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่เพิ่งมาติดตามกันในส่วนของคลิปของเฌอเบลนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปนะ หรือว่าจะโทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า นั่นเองค่ะ หรือว่าเบอร์โทรนี้เนี่ยสามารถ add ไลน์ได้เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ และก็มาต่อกันเล่มที่สองค่ะสำหรับงานชุดเหล็กตลับลูกปืนนะคะสำหรับเบอร์ที่สองของเราค่ะ ใบกว้างอยู่ที่ สิบจุดสอง นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลนะคะ และก็กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว ด้าม สี่จุดสี่ นิ้วนั่นเองค่ะ เล่มที่สองของเราให้ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ พื้นที่ห่างไกลเราไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนั่นเองค่ะ และร้านมีดของเรานะคะ รับประกันมีดทุกเล่มการันตีมีดของเราทุกเล่มเน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริง และก็เน้นในเรื่องของความคมนานนั่นเองค่ะ และก็มาต่อกันด้วยเล่มที่สามค่ะสำหรับเบอร์ที่สามของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้าง สอง นิ้ว และด้าม สี่จุดสี่ นิ้วนั่นเองค่ะ ให้ในราคาแบ่งปันในส่วนของราคาเพียงแค่ หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะสำหรับเหล็กตลับลูกปืนเล่มที่สามของเรากันนั่นเอง และก็เล่มที่สี่ค่ะ สำหรับหมายเลขสี่ของเรานะคะ เบอร์สี่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดสาม นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิลค่ะ และใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว ด้าม สี่จุดหก นิ้วค่ะ เล่มที่สี่แบ่งปันในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ส่งให้ฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่คิดเพิ่ม และก็รับประกันทุกเล่มนะคะ และสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการรับในส่วนของปลายทางค่ะ ทางร้านเราบวกเพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และก็มาต่อด้วยเล่มที่ห้ากันนะ สำหรับเบอร์ห้าของเราขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นไซส์ที่ยาวขึ้นและก็ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะ เหมาะสำหรับสะดวกและก็สะดวกในการใช้งานหนักใช้งานจริงได้นั่นเองค่ะ สำหรับเบอร์ห้าของเราค่ะ มีความยาวอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้ามสองด้าม ห้าจุดสอง นิ้วนั่นเองค่ะ สำหรับเบอร์ห้าของเราแบ่งปันในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะสำหรับเบอร์ห้าของเรา และก็มาต่อกันด้วยเบอร์ที่หกค่ะสำหรับเล่มที่หกตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบนะคะอยู่ที่ สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล และก็กว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้วค่ะ และด้าม สี่จุดเจ็ด นิ้วสำหรับเบอร์หกของเราแบ่งปันในราคา หก ขอโทษค่ะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะสำหรับหมายเลขที่หกของเรานะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ และหมายเลขเจ็ดค่ะ สำหรับหมายเลขเจ็ดของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว และด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะ เบอร์เจ็ดของเราแบ่งปันในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ และรับประกันทุกเล่มเลยนะสำหรับงานชุดเหล็กตลับลูกปืนของเราจากช่างบอยประเสริฐแพร่คนเดิมนั่นเองค่ะ และก็เล่มที่แปดนั่นเองค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่บอกเลยนะคะว่าชอบในส่วนของใช้งานหนักใช้งานจริงนะคะ ก็จะ สามารถเลือกใช้ได้เลยเลือกขนาดมีดได้เลยนะสำหรับเบอร์แปดของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วค่ะ สันหนา แปด มิล กว้าง หนึ่งจุดเก้า นิ้ว และด้าม ห้าจุดเจ็ด นิ้วค่ะ ราคาแบ่งปันในส่วนของราคานะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ และเล่มสุดท้ายท้ายสุดค่ะ คือเล่มที่เก้า หรือว่าเบอร์ที่เก้านั่นเองนะคะ ก็จะเป็นงานขัดผิวดำนะคะ ตรงนี้ก็ความยาวของใบนะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา เจ็ด มิล กว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว และด้าม สี่จุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ แบ่งปันในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีนั่นเองค่ะ และทางชุดตรงนี้นะคะ เป็นงานตลับลูกปืน เหล็กตลับลูกปืนจากช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนอกสนใจสามารถโทรเข้ามาเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า แปด เก้า สอง สอง หก ห้า ได้เลยค่ะ และก็เดี๋ยวเราจะทิ้ง ทิ้งเบอร์โทรและก็ Facebook นะ จะเป็นเฌอเบลล์ มีดดาบไทย และก็ประเสริฐราชวังนั่นเองค่ะ เป็นเฟซโดยตรงของพี่ช่างบอยนั่นเองนะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ